สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำไปด้วยจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายย้ายห้างเนาะพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะมาเบิ่งแนวทางนี้ร้อยสิบหน่วยบนนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ยื่นนะแอดยื่นเนาะค่ะพี่น้องหลักร้อยสี่หกหนึ่งห้าเจ็ดนะคะหลักสิบหนึ่งสี่เจ็ดสองห้าชนกันชนกันนะพี่น้องเนาะอ่าชนกันสามหลักหน่วยอยู่ที่สามเจ็ดเก้าหกแปดชนกันสามร้อยสิบหน่วยบนนะคะพี่น้องชนกันอยู่ที่เจ็ดนะคะพี่น้องคะสามเอ่อน่าจะเป็นเด่นบนอย่างเดียวอยู่ที่เจ็ดเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าสามสูตรชนกันอยู่ที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้สูตรนี้เขาดีหลีเด้อพี่น้องเอามาตามต่อจากงวดนี้ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า และเจ็ดศูนย์เนาะค่ะของยายไพ่เดี๋ยวลงไห้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายไพ่ลงไห้นะคะพี่น้องคะเพราะว่าลงเร็วเดี๋ยวลืมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งค่ะอันนี้สองตัวเทิงดังเม็ดทรายว่าสั่นพี่น้องคะอ่าเพิ่นเด่นนะคะพี่น้องคะเอาพิจารณาได้โลดพี่น้องอ่าหาตัวเด่นมันมันหลายเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็แคปหน้าจอเอาเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งเงินล้านบนตัวเดียวว่าสั้นพี่น้องสูตรนี้กับเขาดีพี่น้องคะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นหกเนาะค่ะงวดนี้เด่นสองเด่นสองเนาะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นสองบนมาได้ทุกหลักนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้นะคะเพิ่นบอกว่าอ่าเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะสี่สองสอง สี่หนึ่งสอง หนึ่งสอง และสองสองเนาะค่ะอุ้ยเลขยายไพ่ได้ตัวใดงวดหันเลขยายไพ่เด่นหกเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งยายไพ่เข้าดีพี่น้องคะคันมักตัวใดเนาะพี่น้องเอาของเรายายไพ่ไปจับวินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสายแลนเอาเงินล้านไปก่อนเด้อว่าซั่นวิ่งเงินล้านเนาะเด่นบนสองเด่นล่างแปด ยายไพได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้สูตรใหม่ว่าซั่นอ่าเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละอาจารย์เสรีบางฉลมเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าแต้มล่างคือแต้มหกเนาะค่ะพี่น้องคะแต้มหกเพิ่นเลยบอกว่าศูนย์หกหนึ่งห้าสองสี่เจ็ดเก้าสามสามอ่าแปดแปดนะคะแล้วเพิ่นบอกว่าแขนแขนนักนักกะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าจวดจาดไปโหลดเด้อว่าซั่นต่อไปเลยค่ะเด่นล่างเอ็ดหนูผี เพิ่นมีนะคะพี่น้องคะมีเก้าสาม แปดสาม เก้าหนึ่งและแปดหนึ่งนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรเก้าว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเด่นหกงวดนี้เด่นศูนย์นะคะเด่นหก สูตรเก่าแนวทางเทิงสูตรนี้แนวทางล่างเนาะ เออล่างออกหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วยายไพ่เนี่ยงวดนี้เด่นศูนย์ล่างว่าซั่นพี่น้องยายไพ่ได้ทันได้ได้เลขเด่นพันได้ให้ได้เฮ็ดแต่เลขดับเนาะดับเจ็ดล่างเด้อพี่น้องเด้อยายไพ่งวดนี้นะคะ อ่ะมาเบิ่งค่ะแนวทางของวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ วัยรุ่นสวนบักพร้าวว่าขนมไทยงวดนี้เด่นสองกับเก่าเน้นสองเก่าก็สองหกเนาะส่วนสองหนึ่ง สองสาม เก้าสามเป็นตัวรองนะคะอ่าสามสองเก้า หนึ่งเก้าสาม หกสามสอง เก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสามสองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดปันปันบอกว่าแนวทางเทิงงวดนี้เจ็ดสามตัวเดียวเด้อพะนะ มาเบิ่งค่ะสูตรนี้แนวทางอาจารย์พี่แอดพี่นะคะเลขเด่นนะคะงวดที่แล้วหกกับเก้ามามาหกหนึ่งนะคะน่าจะแนวทางเด่นล่างเนาะงวดนี้สองกับห้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะลอยเหนือนะคะหลักร้อยบนนะคะมีศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้าใหม่ๆจะเป็นจังสี่ล่ะพี่น้องคะมีเลขแต่เลขเด่นเนาะมาเบิ่งมาอะโอว่าสั่นพี่น้องคะมาอาอูบอกว่าขนมงวดนี้เด่นสามหนึ่ง สามสอง เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามสองว่าสั่นเจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองสองเป็นตัวรองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดประชาบอกว่าเม็ดเดียวแขนแขนงวดนี้สี่มาได้บนล่างส่วนมากจะเป็นเลขถ้าเพิ่นมาแบบนี้น่าจะเป็นเลขข้างเทิงเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดประชาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เอ่อ แอดพฤหัสว่าเด่นบนล่างเก้ากับหกว่าสั่นต่อไปเลยจ้าเด่น อันนี้เด่นตัวเดียวห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดชวโรดบอกว่าดับสิบบนอยู่ที่เลขศูนย์เนาะดับเฉพาะหลักสิบนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดหน้าเนาะแอดหน้าเอ่อของงวดที่แล้วเนี่ยได้พี่น้องหามาเบิ่งค่ะสูตรนี้นิติบอกว่าสองตัวบนตรงหาเก้าเก้าหา หาเก้าหกเก้าเจ็ดและเก้าเก้าว่าซ่านพี่น้องแสดงว่าเพิ่นมักเก้าข้างเทิงนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับสิบบน งวดที่แล้วดับสองเนาะค่ะออกหกเก้าหกเนาะงวดนี้มาเก้าเนาะค่ะเอาอยู่เนาะงวดนี้ดับสิบบนสี่ สี่บ่มาหลักสิบบนว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้สามตัวแอดไพสูตรใหม่เด้อว่าสั่นพี่น้องคะลองเบิ่งสูตรใหม่เพิ่นเฮ็ดสูตรย้อนหลังให้เขาหกเก้าหกวันนี้เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองเออคนให้เจ็ดสองหนึ่งหลายเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้เก็ตอยู่หลักร้อยหลายคนอีหลีเด้ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าฟ้าบันดาลทรัพย์ว่าสั่นงวดนี้เด่นสองเนาะค่ะพี่น้องคะเด่นสองกับศูนย์เนาะสองหนึ่ง สองห้า เจ็ดสอง สามสอง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด สี่ศูนย์และหกศูนย์เนาะค่ะต่อไปเอ้ยยายไพบ่ได้ทำแนวทางเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางลาภผลพูนทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนืองเนาะเด่นศูนย์ เจ็ด หกเนาะศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด หก สาม หก ห้าและหก แปดนะคะต่อไปเลยจ้าเอามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะนมไทยว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเด่นเก้าสูตรนี้เข้าดีจริงเด้พี่น้องเบิ่งลายมือเอาเด้อเนาะลายมือเอาปากกาเอ่อลายมือปากกาเพิ่นบอกว่าสอง สองเอาคู่อีหยังดีเนาะงวดนี้ว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดยันนะคะงวดที่แล้วแอดยันบอกว่าเข้าหกเก้าเนาะงวดนี้เด่นเจ็ดกับสองนะคะพี่น้องคะเนาะเด่นเจ็ดและสองว่าซั่นเอาสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหวานนเรศวรเนาะหวานนเรศวรบอกว่าเลขเด่นบนล่างหากับเจ็ดมีหาศูนย์หาสามห้าแปดเจ็ดสาม เจ็ดสี่และเจ็ดแปดนะคะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าไม่ปักหลักเด้อว่าไม่มาหลักร้อยเลขดับหลักร้อยความทรงจำเนาะค่ะพี่น้องคะดับเจ็ดเด้อสั่นอ่ะต่อไปเลยจ้าอาจารย์พี่นะคะอ่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดแบงแอดแบงบอกว่าเด่นบนสองตัวเทิงนะคะพี่น้องคะเด่นสิบหน่วยบนเนาะเด่นศูนย์ ศูนย์มาสิบหน่วยแน่นอนว่าสั่นต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยสิบบนเก้า หก หนึ่ง สองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้บ่าวไทยย่อเนาะเด่นนะคะเด่นหน่วยบนหนึ่ง สาม ห้านะคะต่อไปเลยจะเอาเบอร์เลยพี่น้องอาถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า